สิพามาเบิ่งกล้วยพี่น้อง สงสัยข้อเพิ่นจะหักแล้วพี่น้องจ๋าคงต้องสงสัยสิได้ตัดเพิ่นออกแล้วมั้ง โอ้ หน่วยบ่ใหญ่ปานใด ข้อเพิ่นหักแล้วจริงๆอ่ะ เนี่ย นั่น เออข้อเพิ่นหักแล้วอีหลีอ่ะพี่น้องจ๋า สงสัยสิได้ตัดเพิ่นออกแล้วเนี่ย หน่วยเพิ่นก็บ่ทันได้ตึงปานใดแต่ว่าก็แก่แล้วแหละนี่ เขาจะดกมาก ดกมากเลย หน่วยบ่ใหญ่คือคือเครือกรเนาะพี่น้องจ๋า เพราะเพิ่นหนักหน่วยเพิ่นบ่จักเครือหักแล้ว ข้อขาด <laughs> กล้วยกล้วยพวกกล้วยข้อขาดบ่แม่นบ่แม่นคนข้อขาดกล้วย เป็นกล้วยเป็นกล้วย <laughs> กล้วยข้อขาด <laughs> กล้วยข้อหักเพิ่นว่า คงต้องเอามีดมาตัดเพิ่นออกแล้วล่ะพี่น้องจ้าต่อไปเพิ่นก็ บ่ใหญ่แล้วเนาะ นะคะ แต่เสียดายเนาะ ทำไมหักล่ะลูก ทำไมหักล่ะคะนักเครือบ่ นักเครือบ่ลูกสาว เครือใหญ่โพดบ่ หื อืม แต่เสียดายเพิ่นเนาะพี่น้องจ้า หน่วยเพิ่นบ่ทันใหญ่ปานใด มันก็เหลือง โอ้ยสุกแล้วนั่นเห็นบ่ นี่สุกแล้ว เนี่ยสองหน่วยนี่สุกแล้วเนี่ย หนึ่งสองสามสามสองสามหน่วยนี่สุกแล้ว อืม เอ้ยนี่ก็สุกแล้ว ว้าว หน่วยใหญ่ได้แค่นี้เหรอ เพิ่นดกโพดบ่จักพี่น้องเพิ่นดกโพดก็คือ อาจจะเป็นเพราะเพิ่นถูกแรงน้ำพร้อมแหละ หน่วยเพิ่นเลยบ่ตึงปานใด เป็นกล้วยหอมเนี่ยพี่น้องจ้ากล้วยหอมกล้วยหอมเขียวนะคะ เป็นพันธุ์เตี้ย พันธุ์เตี้ยพื้นบ้านหรือบ้านเฮาเพิ่นจะเอิ้นกล้วยบุตรศรี แต่เพิ่นก็อยู่ในตระกูลกล้วยหอมคือกันเนาะพี่น้อง จะอยู่ในตระกูลกล้วยหอม หอมเขียวสุกเขียวนะคะ สุกเขียว มันสุกแล้วพี่น้องสุกคาเครือ <laughs> สุกคาเครือ เครือใหญ่อยู่นะ ประมาณ <laughs> ประมาณว่า สิบกว่าหวี <laughs> สิบกว่าหวีนั่นนะนะ ที่จัดเลยหวีเพิ่น ที่จัดเลยอะ <laughs> นะคะ อืม กล้วยเครือนี่แหละที่ถ่ายให้เบิ่งหาก่อน ครั้งก่อนที่อยู่กับต้นมะนาวนะคะเพื่อนๆ อยู่กับต้นมะนาว นี่แหละ เดี๋ยวเราจะเอามีดมาตัดกัน ว่าแม่นเพิ่น ว่าแม่นเพิ่นบ่แก่ บัดได้แท้แม่นเพิ่นสุกแล้ว สุกคาเครือแล้ว กะทิเอาบ่ลูก เอาไหม เดี๋ยวป้าส่งไปให้ ฝากไปกับรถ เอาไปทั้งเครือเลย เอาไหมกะทิ เอาไหม เอาไหมลูก เอาไปทั้งเครือเลยล่ะ <laughs> เอาบอเดี๋ยวป้าฝากไปน้ำรถ เดี๋ยวไปลัดเอาอยู่น้ำรถเด้อ เอาบอกะทิ เอาบอ ตอบป้ามาด่วนเลย นะคะ เออ เออ อืม